สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้เจนนี่จะพาทุกๆคน มากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงสูตรนี้เจนนี่เป็นคนทำเองเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเลิศๆค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอราดน้ำกะทิก่อนนะคะ ราดน้ำกะทิค่ะ ราดน้ำกะทิฉ่ำๆเลยค่ะ ราดให้ทั่วเลยค่ะ ราดแบบฉ่ำๆเลยน้ำกะทิเราทำเอง หืม แล้วก็ต่อด้วยถั่วทองค่ะถั่วทองก็ทำเองค่ะ โรยลงไปค่ะ นี่ค่ะถั่วทองค่ะ ช่วงนี้ที่เดนมาร์กมะม่วงสุกเยอะมากค่ะ เพราะเขาส่งมาจากต่างประเทศเนาะ เดี๋ยวกลัวตกเทรนค่ะเขาต้องมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกินกันก่อนค่ะ นะคะ อืม อืม อร่อยมาก ข้าวเหนียวมูนแบบเลิศมากมูนเองค่ะเลิศสุดๆ อืม มะม่วงกำลังหวานพอดีเลย มะม่วงซื้อมาจากร้านไทยนะคะ อร่อยมากหวานหวานพอดีเลยอ่ะ ช่วงนี้มะม่วงก็จะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเขามาส่งมาจากต่างประเทศ มันก็จะมีมะม่วงสุกเยอะมากช่วงนี้แล้วก็ มะม่วงก็จะหวานก็ช่วงนี้แหละค่ะถ้าใครชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงนะก็ต้องก็ต้องรีบไปซื้อมะม่วงช่วงนี้เลยค่ะ ที่เดนมาร์กนะแบบ เลิศมาก อืม อืม ราดน้ำกะทิเพิ่มอุ้ยอร่อยมากน้ำกะทิแบบเข้มข้นมาก เลิศจริงๆ ใส่ถั่วทองเยอะๆเลยค่ะโรยแบบสะใจสะใจ แล้วกินคำใหญ่ๆแบบ อืม ฟินมาก ข้าวเหนียวกำลังพอดีเลยค่ะไม่หวานมาก เข้ากับมะม่วง มะม่วงกำลังหวานพอดีข้าวเหนียวกำลังหวาน พอดีพอดีเข้ากันพอดีเลยค่ะ ข้าวเหนียวมูนเจนี่ทำเองนะคะทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายมากแป๊บเดียวได้กินเลยค่ะ แล้วเจนี่ก็ทำสูตรแบบพอดีเลยค่ะพอดีแบบ เป๊ะเลย แล้วก็ไม่ต้องไม่ได้ทำข้าวเหนียวมูนเยอะค่ะทำพอดีกับกินกับ มื้อเดียวเลยค่ะมื้อใหญ่นะคะ นี่นะคะคำใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมากฟินมาก หอมมากข้าวเหนียวมูนหอมมากหอมใบเตย หืม โรยถั่วทองอีก ถั่วทองกรอบมาก อยู่ต่างประเทศนะคะต้องทำกินเองเนาะ แต่ก็ดีค่ะเพราะว่า เราอยากกินรสไหน ชอบรสชาติแบบไหนแล้วก็ทำกินของเราเองค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขากิน เน้นทำกินเองค่ะอยู่ต่างประเทศค่ะ ใครที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะทำอาหารไม่เป็นก็ต้องทำเป็นค่ะ เพราะว่า มันต้องทำกินเองอ่ะ มันถึงจะอร่อย ถ้าซื้อเขากินมันก็แพงด้วยแล้วก็บางที บางทีเราก็ไม่ถูกปากเนาะ มันแล้วแต่คนชอบอะค่ะ อืม ฟินมาก เดี๋ยวฉันจะกินคำสุดท้ายคำใหญ่ๆให้ดูนะคะ ยั่วๆเลยค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม เป็นไงคะคะเพื่อนๆหิวตามไหมเอ่ยถ้าหิวก็ต้องรีบไปซื้อมะม่วงแล้วก็ทำข้าวเหนียวมูนกินกันนะคะ เจนนี่หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปที่เจนนี่ทำนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะและเจนนี่ขอฝากช่องของเจนนี่ด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนนี่ด้วยนะคะเจนนี่ไปละค่ะบ๊ายบาย